เออ
นะสวัสดีครับนะ อ้าววันนี้ครูก็เปิดเพลงเกริ่นไว้แล้วนะครับเพลง Baby Shark คุณครูก็จะแนะนำเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟัง Baby Shark Shark แปลว่าอะไร Shark แปลว่า ฉลามใช่ไหมครับ ฉลามฉลามน่ากลัวไหม น่ากลัวแต่ฉลามใน Baby Shark ไม่น่ากลัวเลยเป็นครอบครัวฉลาม Baby Shark นะมีทั้งพ่อฉลามแม่ฉลามปู่ฉลาม คุณย่าฉลามก็มี แล้วก็ลูกฉลามด้วยนะครับ Baby Shark ในหัวข้อ Sing Song วันนี้เราจะร้องเพลง Baby Shark กัน Sing Song โอ้โหเป็นภาษาอังกฤษด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะพาร้องนะครับ เดี๋ยวครูจะพาร้องก่อนนะ Baby Shark นี่ Baby Shark ดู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  Baby Shark ดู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  Baby Shark ดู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  Baby Shark มันร้องสามรอบเห็นไหมเห็นเลขสามไหมครับ เดี๋ยวเราร้องไปพร้อมกันนะ Baby Shark บรรทัดแรกที่มีสีแดงนะครับพร้อมกันเลยนะ Baby Shark ดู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  Baby Shark ดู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  Baby Shark ดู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  Baby Shark ทุกคนน่าจะร้องได้นะต่อไปครับต่อไปบรรทัดที่สองนะบรรทัดแรกทุกคนน่าจะร้องได้แล้วแหละ
บรรทัดแรกเป็น baby
อันแรก baby ใช่ไหม baby ก็คือเด็กๆใช่ไหม
เป็นอะไรเป็นลูกฉลาม
ลูกฉลามต่อไป mommy shark mommy แปลว่าอะไรแม่ฉลามใช่ไหมครับต่อไปเป็นถึงแม่ฉลามเราก็ร้อง mommy shark จุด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  mommy shark จุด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  mommy shark จุดจุดจุด mommy shark Mommy shark สามรอบใช่ไหมครับ ลองพร้อมกันครับ mommy shark อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามอ้าว mommy shark จุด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  mommy shark จุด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  mommy shark จุดจุดจุด
จะดึกมามี ชัก
Mommy shark ใครอยากทำท่าทำได้นะ ต่อไป มีลูกฉลามแม่ฉลามแล้วต่อไปก็จะเป็น Daddy Shark Daddy Shark แปลว่าอะไรครับ Daddy Shark แปลว่าอะไร Daddy พ่อฉลามใช่ไหมครับพ่อฉลาม พ่อฉลามเดี๋ยวฟังนะ Daddy Shark จุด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  Daddy Shark จุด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  Daddy Shark จุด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  Daddy Shark สามรอบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองพร้อมกันนะ Daddy Shark ท่าทางเป็นยังไงนะ Daddy Shark ยังไง นะ Daddy Shark ยังไงครับ ใหญ่ๆเลยใช่ไหม Daddy อย่างนี้เปล่า Daddy Shark พร้อมกันนะหนึ่งสองสามอ้าว Daddy Shark จุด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  Daddy Shark จุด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  Daddy Shark จุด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  Daddy Shark ทุกคนร้องได้เนาะ Baby Shark แล้ว Mommy Shark แล้ว Daddy Shark แล้วสามแล้วนะสามตัวแล้วนะฉลามสามตัวแล้ว ต่อไป Grandma Shark Grandma Shark แปลว่าอะไรครับ โอ้ Grandma Shark น่าจะเป็นคุณย่าฉลาม คุณยายฉลามอ่ะเดี๋ยวเรามาร้องกันนะสามรอบนะครับ Grandma Shark เป็นยังไงเอ่ยทำท่าเป็นยังไงเนาะใครรับใครทำได้ Grandma Shark เดี๋ยวลอง โอ้ Grandma Shark อย่างนี้เหรอใช่ไหมเดี๋ยวทำตามนะ ร้องด้วยนะสามรอบนะครับ Grandma Shark หนึ่งสองสามอ้าว Grandma Shark จุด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  Grandma Shark จุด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  Grandma Shark จุด Grandma Shark อีกครั้งหนึ่งนะ Grandma Shark หนึ่งสองสามร้องด้วยอ้าว Grandma Shark จุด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  Grandma Shark จุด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  Grandma Shark จุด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  Grandma Shark โอ้เก่งมากเก่งมากตบมือทุกคนเลย ต่อไปสุดท้ายครับ Grandpa Shark ป๊าป๊าละ Grandpa Shark น่าจะเป็นอะไรครับ คุณปู่หรือคุณตาใช่ไหมของฉลามเลย โอ้โห ครอบครัวฉลามมาเยอะมากเลย Grandpa Shark สามรอบเหมือนกันนะ เด็กๆร้องพร้อมกันนะครับ Grandpa Shark พร้อมกันนะหนึ่งสองสามอ้าว Grandpa Shark จุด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  Grandpa Shark จุดจุดจุด Grandpa Shark จุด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  Grandpa Shark อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Grandpa Shark ร้องด้วยนะร้องทุกคนเลยนะครับหนึ่งสองสามอ้าว Grandpa Shark จุดจุดจุด Grandpa Shark จุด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  Grandpa Shark จุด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  Grandpa Shark อีร้องได้ไหมใครร้องได้ชูสองนิ้วครับร้องได้อยู่แล้วแหละเนาะทีนี้มันจะมีคำสุดท้าย Let's go hunt Let's go hunt จุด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 ร้องทุกคนเลยนะ อันนี้คือฉลามจะร้องทุกตัวเลยร้องพร้อมกันครับ Let's go hunt นะหนึ่งสองสามอ้าว Let's go hunt จุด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  Let's go hunt จุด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  Let's go hunt จุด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  Let's go hunt ใช่ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราร้องกับเพลงเลยนะครับ เด็กๆครูว่าถ้าใครถ้าร้องอย่างเงี้ยบางคนอาจจะงงๆแต่ถ้าร้องกับเพลงมาปุ๊บทุกคนร้องได้ทำท่าด้วยนะเดี๋ยวทำท่าด้วยละกันนะครับ เพลง Baby Shark ร้องดังๆเลยนะเดี๋ยวพร้อม Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark Daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark Grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark Grandpa shark do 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 grandpa shark do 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 grandpa shark do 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 grandpa shark Let's go hunt do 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 let's go hunt do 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 let's go hunt do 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 let's go hunt Let's go hunt do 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 let's go hunt ใช่ไหม Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark ร้อง ใครร้องได้ ดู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  ฮ่าฮ่า ทุกคนร้องได้อยู่ร้องได้อยู่เนาะ อาจจะมันเร็วใช่ไหมบางคนร้องทันบางคนร้องไม่ทันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปฝึกซ้อมร้องกันนะครับ Baby Shark นะครับ บางคนลืมแล้วเพลงนี้นานแล้วครูไม่เป็นไรครับถึงนานแล้วแต่เราต้องมาฝึกร้องนะครับร้องให้ถูกอักขระแค่นั้นเองนะครับครูอยากฟังเสียงให้ทุกคนร้องนะครับ ถึงร้องเป็นแล้วร้องเป็นแล้วร้องไม่ชัดไม่เป็นไรแต่ขอให้ทุกคนได้ร้องนะครับ ต่อไปหัวข้อต่อไปเลยดีกว่าเนาะ Baby Shark เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาร้องต่อนะครับนะ ต่อไปครับในเพลงนี้เราจะร้องเป็นตัวโน้ตแล้ว
เมื่อกี้ร้องเป็นเพลงไปนะคะ
เมื่อกี้เราร้องเป็นเนื้อเพลงใช่ไหมทีนี้เราจะร้องเป็นตัวโน้ตกันคุณครูมีบรรทัด5เส้นมามีกุญแจซอนกุญแจฟามาแต่เราจะร้องแค่ของกุญแจซอนนะครับเห็นโน้ตดำๆไหมโน้ตตัวดำๆเนี่ยเราจะร้องตามโน้ตพวกนี้เลย ครูมีภาษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องๆฝึกซ้อมร้องด้วยนะครับเพลงนี้นะครับ ฟังครูร้องก่อนเนาะ เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนนะครับ บรรทัดแรกครูจะร้องพาร้องบรรทัดแรกแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวคนฟังนะครับ ฟังคุณครูร้องนะเพลงนี้มันจะมีโดเรฟา มีตัวสุดท้ายแค่นั้นเองตัวมีตัวสุดท้ายเลย นะ เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังนะ เดี๋ยวครูน้ำค้างก็จะกดเปียโนให้พวกคนทุกคนฟังแล้วครูก็จะร้องนะครับ1 2 3อ้าวโดเรฟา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  โดเรฟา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  โดเรฟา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  ฟามี เดี๋ยวครูจะร้องใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนฟังนะครับโดเรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งฟังนะครับ โดเรฟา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 โดเรฟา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 โดเรฟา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 มี เอาแค่ ห้องแรกก่อน ห้องแรกนะ เดี๋ยวทุกคนร้องตามคุณครูนะครับ เอาแค่ห้องแรกก่อนนะมันจะจบที่ตัวฟาตัวดำนะ ฟังนะ โดเรฟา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 แค่นี้ก่อน1 2 3อ้าว โดเรฟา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  ขออีกครั้งหนึ่ง3 4ร้องดังๆ โดเรฟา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  เห็นไหมครับโดเรฟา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 มันจะร้อง3รอบ นี่ เอายิ้มยิ้มตบมือตัวเองหน่อยโอ้ทุกคนร้องด้วยต่อไปบรรทัดห้องที่2เลยเอาห้องที่2ก็เหมือนกันนะครับห้องที่2โดเรฟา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  เห็นไหมเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวทุกคนร้องตามครูนะครับ ร้องตามครูเลยนะ3รอบเลยนะ ไปช้าๆนะ1 2 3ไป โดเรฟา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 รอบ2โดเรฟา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 รอบที่3โดเรฟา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  ฟามีเอาแถมมาเลยนะครับจบบรรทัดแรกเลย จบที่คำว่ามีนะ เอาไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงนะครับ1 2 3อ้าว โด เรฟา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 รอบ2โดเรฟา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 รอบที่3โดเรฟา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 มี นะจบคำว่าฟามีได้ไหมครับเด็กๆพอได้ไหมรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายนะร้องดังๆเลยนะ Are you ready? Are you ready? ชู2นิ้วถ้าพร้อมก็ชู2นิ้ว Are you ready? โอ้โหน้องไบรท์น้องเปียโนพร้อมแล้วโอ้โห เตรียมพร้อมนะครับ1 2 3เอ้า โดเร ฟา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 รอบที่2โดเรฟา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 รอบที่3โดเรฟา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 มีฟามีโอ้โหใครร้องตบมือตัวเองด้วย ใครพอร้องได้แล้วเนาะ ถ้าบรรทัดแรกร้องได้นะบรรทัดที่สองหนูจะร้องได้เลยมันเหมือนกันเลย นะครับเอาแค่บรรทัดแรกถ้าบรรทัดสองนี่ทุกคนจะร้องได้แน่นอน เอาเปิดกับจังหวะดีไหม เอากับจังหวะเลยนะมันแค่โดเรฟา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 มันทั้งเพลงมันวนอยู่แค่นี้นะครับ ช้าๆก่อนเนาะลองช้าๆก่อน เล ฟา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  โดเรฟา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  โดเรฟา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  ฟามีอีกรอบหนึ่งโด เร ฟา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 โดเรฟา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 รอบที่สามโดเรฟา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  ฟา มีอีกรอบหนึ่งฮะเอ้า โด เรฟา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  โดเรฟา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 รอบที่สามโดเรฟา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 มีฟา มี อีกรอบหนึ่งโด เรฟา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 รอบสุดท้ายละโดเรฟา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 รอบที่สามโดเรฟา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  ฟามี ครูคาดว่าทุกคนต้องร้องได้แน่มีดนตรีเข้ามาแล้วนะครับ ไปฝึกซ้อมร้องมานะเพลง Baby Shark นะ ทั้งเนื้อเพลงแล้วก็เนื้อเพลงครูว่าทุกคนร้องได้ แต่ตัวโน้ตอาจจะยากนิดนึงนะ โดเรฟาแค่นี้เองสุดท้ายมันจะโดเรฟามันจะร้อง3รอบใช่ไหมครับมันมีตัวมีเข้ามานะครับไปฝึกซ้อมร้องมานะครับเอาบรรทัดแรกถ้าหนูได้บรรทัดแรกบรรทัดที่สองก็ได้แน่นอนเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย ครูว่าทุกคนร้องได้อยู่แล้วแหละ เพลงนี้ทุกคนเคยเข้าหูละนะจะร้องได้ง่ายมากเลยนะครับ ต่อไปครับต่อไป หัวข้อ playing นะครับ playing ถือว่าทุกคนร้องได้ทำได้แน่นอน playing นี้ก็ง่ายมากเลย ก็คือเพลง ลองดูวิดีโอนะ ง่ายมากครับกดเพลงนี้ง่ายมาก ลองดูวิดีโอนะครับ เพลงนี้
ดูนะดูนะ
ทุกคนต้องรู้แน่นอนเลยได้ยินเสียงปุ๊บ
หนึ่งสองสามอ้าว
ตั้งใจฟังนะครับ ร้องได้นะ
หนึ่งสองสามอ้าว
อีกรอบหนึ่ง เอาละโอ้โห เพลงนี้ทุกคนจะได้กดนะครับเพลง Baby Shark เหมือนกันเลยถ้าเราร้องโน้ตได้นะครับทุกคนจะทำมือได้แน่นอนเลย นะเดี๋ยวเรามาดูมือกันก่อนนะครับเห็นไหมที่เขากดกันจะมีนิ้วที่กดยากที่สุดก็คือนิ้วนาง นิ้วที่4นะครับ1 2 3 4นิ้วที่4นี้ทุกคนจะไม่ค่อยมีแรงกดนะมือขวานะครับเป็นมือขวาที่ทุกคนจะต้องกดอ้าวครูขอมือขวาหน่อยครับทุกคนชูมือขวาขึ้นมาแล้วใครยังไม่รู้จักมือขวา ไหนชูมือขวาสิครับ มือขวาทุกคนมือข้างไหนไม่ใช่มือซ้ายนะขอมือขวานะครับ มือขวาขึ้นมา มือขวาแล้วนะใช่ไหมมือขวาไหมครับ ใช่อันเดียวกันจากหน้าจอคุณครูหรือเปล่าจะตรงกันพอดีเลยถ้าเป็นมือขวาถ้าข้างนี้มือซ้ายอันนี้มือขวานะครับ อ้าวทุกคน โดโดโดพร้อมกันนะ3รอบนะร้องด้วยนะครับทุกคนต้องตั้งใจทำนะ1 2 3อ้าว โดโดโด พร้อมกันเลยเอาใหม่นะเอามืออยู่หน้าจอเลยนะครับให้ครูเห็นด้วยนะครับ1 2 3ไป โดโดโดร้องด้วยนะต่อไปเลนิ้วที่2นะ3 4เล เล เล อีกรอบหนึ่งเล เล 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 ต่อไปนิ้วที่3มีนะครับ มีมีมีขออีกครั้งหนึ่งมี มีมีมีต่อไปนิ้วที่4ฟาครับฟา3 4ฟาฟาฟา อ้าว ฟาฟาฟาอีกรอบหนึ่งฟา ฟา ฟาฟา ต่อไปนิ้วที่5นิ้วก้อยซอนนะครับ3 4ซอนซอนซอนอีกครั้งหนึ่งซอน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 เอาไมโดนะนิ้วโป้งโดนะทีนี้ยาวเลยนะครับอย่างละรอบนะ1 2 3โดนิ้วโป้งโด โดโดต่อไปเลนิ้วชี้เล เล เลนิ้วที่สามมี มี มี มีนิ้วที่สี่ฟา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 นิ้วที่ห้าซอน ซอนซอนซอนได้แล้วนะ ต่อไปเราจะมากดเพลงนี้กัน Baby Shark นะครับ โด เล ฟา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 แค่นี้พอ1 2 3ไป โด เล ฟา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  ขออีกครั้งหนึ่งครับโดเลฟานะ3 4โด เล ฟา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  อีกครั้งหนึ่งครับ เอาแค่คำว่าฟานะฟาตัวนี้เราจะกด5ครั้งเลยนะ ฟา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  อีกครั้งหนึ่งครับฟานะเอาเฉพาะฟานะนิ้วที่4 3 4ฟา ฟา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  ได้ไหมทีนี้เอามารวมกันนะขอรอบสุดท้ายมารวมกันทุกคนดูท่าทางจะเมื่อยละ1 2 3โดนิ้วโป้งโด เลฟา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  โอ้โหตบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเก่งมากน้องไบร์ทน้องพิมจ๋า เนี่ยทุกคนเลยนะครับตั้งใจทำมากเลยอย่าลืมไปกดซ้อมนะโดเลฟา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  แกนมาชักจืดจืดดืด เห็นไหมได้มันได้เลยเห็นไหมทุกคนทำได้นะครับนะนิ้วก้อยไม่ได้กดเลยนะครับนิ้วก้อยอย่าไปกดนะกดถึงแค่นิ้วนางแค่นั้นเองตัวมีจะกดตัวสุดท้ายแค่นั้นนะครับนะ ไปฝึกซ้อมมานะครับ3รอบให้ได้นะ3รอบนะคะเด็กๆสวัสดีครับ อย่าลืมไปดูนะครับคลิปวิดีโอนะครับต่อไปครับ rhythm หัวข้อ rhythm การตบมือนี่เองนะครับ คุณครูจะพาตบมือนะครับแต่ก่อนรู้จักการตบมือเราต้องมาดูกว่าทุกคนลืมแล้ว เห็นตัวหยุดไหมครับ ยึกยึกยักยักเห็นตัวหยุดไหมตัวหยุดตัวหยุด คล้ายๆหนอนชาเขียวเลยสีม่วงๆครับ เห็นไหมสีม่วงๆตัวพื้นมันสีม่วงๆตัวนี้เขาเรียกว่าอึ้งหรือตัวหยุดนะครับให้ทุกคนพูดคำว่าอึ้ง แล้วก็กำมือพร้อมกันอึ้งอ้าวพร้อมกันครับ3 4อึ้ง ขออีกครั้งหนึ่งอึ้งดังๆ อึ้ง อึ้งให้แข็งแรงขออีกรอบหนึ่ง1 2 3อึ้ง นั่นแหละนี่คืออึ้งและกำมือด้วยนะกำปั้นด้วยนะอึ้งนะทีนี้มาดูตัวต้านตัวดำนี้ที่ครูวงกลมไว้เห็นไหมครับ สีเหลืองๆ แถบเหลืองๆนี้ให้ทุกคนพูดคำว่าต้านพร้อมตบมือต้าน ตบมือดังๆแล้วพูดคำว่าต้านนะ1 2 3อ้าวต้าน
ต้าน
ขออีกครั้งหนึ่งต้าน ต้าน ต้านอีกครั้งหนึ่ง ต้านนะ ใครทำได้แล้วดีมากเลยตบมือเอาอึ้งอีกครั้งหนึ่งอึ้งอ่ะอึ้งพร้อมกัน3 4อึ้ง
โอ้โหน้องลิลินสุดยอดมากเลย
โอ้โหสุดยอดเลยเอาต่อไปต้านครับต้านอีกครั้งหนึ่ง ต้าน โอ้โห เสียงดังฟังชัดดีมากดีมากสุดยอดสุดยอด สไลด์ต่อไปนะครับ ทุกคนครูว่าน่าจะได้แล้วถ้าเห็นตัวอึ้งกับตัวต้านให้ทุกคนทำท่าด้วยนะ นี่เรามาดูครับอันนี้ง่ายมากเลยทุกครูว่าทุกคนทำได้เอาสองบรรทัดเลยเนาะ เพลงนี้นะลองทดสอบดูก่อนนะเอาตามก่อนนะ อย่างนี้พอดีเลย จังหวะนี้เนาะทุกคนน่าจะได้เห็นตัวอึ้งไหมทุกคนอย่าลืมนะ ฟังสัญญาณนะครับ เตรียมตัว
1 2 3
อ้าว
อึ้ง
ต้าน
อึ้ง
ต้าน
อึ้ง
ต้าน
ต้านอึ้ง
มาได้สองต้านอึ้ง ต้าน อึ้ง ต้าน
อึ้ง อึ้ง อึ้ง
โอ้ยตบมือตัวเองหน่อย
สุดยอดมาก
อ้าวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งนะทุกคนต้องจำให้ได้นะ สองบรรทัดเลยนะ
เตรียมตัวนะคะ
จำพร้อม
1 2 3อึ้งนะอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งต้านต้านอึ้ง ต้านอึ้ง ต้านอึ้ง ต้านอึ้งอึ้งอึ้ง
ต้องพูดด้วยนะใครไม่พูดนี่มันจะงงด้วยนะเห็นสัญลักษณ์จำให้ได้นะครับผู้ปกครองสามารถทำได้นะครับกับเด็กๆนะครับ
อีกรอบหนึ่งนะเร็วขึ้นไหม
อีกรอบหนึ่งเร็วขึ้นนะครับ เตรียมพร้อมนะตั้งใจทำนะครับ เอามือกำปั้นไว้ครับถ้าเตรียม
ตัวนะ1 2 3ไป อึ้งต้านอึ้ง
ต้าน
อึ้ง
ต้านต้าน
อึ้ง
มาได้สองต้าน
อึ้ง
ต้าน
อึ้ง
ต้าน
อึ้งอึ้ง
อึ้ง โอ้โหตบมือตัวเองหน่อยครับเก่ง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  สัปดาห์หน้าครูจะใส่กับเพลง Peacock Welcome Me เลยนะครับ ใส่กับซาวเพลงนี้เลยอันนี้เราเป็นจังหวะกลองธรรมดาไปก่อนนะครับให้ทุกคนจำได้นะทีนี้เรามาดูทฤษฎีของดนตรีกันบ้างนะครับ อัตราจังหวะนี่เรามาดูค่าตัวโน้ตนะครับของแต่ละตัวเลย อ่ะตัวกลมมีค่า4จังหวะ ดูนะครับดูไปเรื่อยๆนะนี่ต่อไปตัวที่2ครับตัวขาวมีค่า2จังหวะ ต่อไปตัวที่3ตัวดำมีค่า1จังหวะ และตัวสุดท้ายก็คือ ตัวหยุดหรือตัวอึ้งที่เราเห็นกันตัวหยุดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่1จังหวะไปจำมานะครับเด็กๆนะครับไปทบทวนมานะครับ ใน YouTube ก่อนจากกันไปนะครับเด็กๆสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับเนี่ยใครมีปัญหานะครับเกี่ยวกับ การเรียนดนตรีนะครับอย่าลืมนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ นี่ไลน์ก็มีนะครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรของคุณครูน้ำค้างและครูมาริโอนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบายแล้วนะครับเด็กๆพักผ่อนกันเต็มที่นะครับเดี๋ยวเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับลืมพนมมือก่อนเด็กๆพนมมือพนมมือก่อนครับพนมมือนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณครู บ๊ายบายครับบ๊ายบาย อ้าววัวมาเรียกครูแล้วบ๊ายบาย